สวัสดีค่ะ วันนี้คุยกันแบบ Thanya นะคะ จะคุยเรื่องการรักษาความต่อเนื่องค่ะ มีคนเคยพูดว่าการรักษาความต่อเนื่องเนี่ยมันยากนะ ถูกต้องเลยค่ะ การรักษาความต่อเนื่องนะคะ หรือ consistency เนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลยค่ะ ในหลายๆด้านด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานธุรกิจใช่ไหมคะ ที่ต้องรักษาคุณภาพสินค้าหรือบริการ การรักษาระดับประสิทธิภาพของทีมงานหรือกระบวนการผลิต รวมไปถึงการสื่อสารที่ต่อเนื่องแล้วก็ชัดเจนในองค์กรด้วยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเจาะกันที่ความต่อเนื่องในชีวิตส่วนตัวค่ะ สิ่งแรกนะคะที่เราจะพบได้นั่นก็คือวินัยค่ะ การรักษาวินัยในเรื่องต่างๆนะคะ เช่นการออกกำลังกาย การเรียนรู้ หรือการทำงานอดิเรกนะคะ มักจะเป็นเรื่องยากในช่วงแรกค่ะ แต่ถ้าทำได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีมากเลยนะ ต่อไปก็คือเป้าหมาย การยึดมั่นกับเป้าหมายที่ตั้งไว้และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเจออุปสรรคเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ และสุดท้ายค่ะ ความสัมพันธ์ การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ต้องอาศัยการดูแลเอาใจใส่และการสื่อสารที่ต่อเนื่องด้วยนะ ทำไมการรักษาความต่อเนื่องถึงยาก สิ่งรบกวน มีสิ่งรบกวนมากมายนะคะ ที่ทำให้เราหลุดจากความต่อเนื่อง เช่นโซเชียลมีเดียค่ะ ปัญหาเฉพาะหน้าหรือสิ่งล่อใจอื่นๆ แรงจูงใจ แรงจูงใจอาจลดลงได้นะคะ เมื่อเวลาผ่านไป หรือเมื่อเจออุปสรรคทำให้ยากที่จะทำสิ่งต่างๆได้อย่างต่อเนื่อง ความเบื่อหน่าย การทำอะไรซ้ำๆอาจทำให้เกิดความเบื่อหน่ายและหมดไฟ การเปลี่ยนแปลง สถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป อาจทำให้แผนการหรือสิ่งที่เคยคิดมานะคะ ไม่สามารถทำต่อเนื่องได้ค่ะ แม้จะยากนะคะ แต่การรักษาความต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ และการบรรลุเป้าหมายในระยะยาว หากเราสามารถหาวิธีที่จะทำให้สิ่งต่างๆดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอได้ เราก็จะเห็นการพัฒนาและผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ คุณคิดว่าอะไรคืออุปสรรคที่สำคัญที่สุดในการรักษาความต่อเนื่องสำหรับคุณคะ ขาดวินัย ขาดเป้าหมาย หรือขาดการรักษาเรื่องความสัมพันธ์ ถ้ายังไงเราลองพินิจพิเคราะห์ตัวเองดูแล้วค่อยๆปรับ ให้ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรานะคะ